พร้อมนะ
ค่ะ
อ่ะถามถึงความรู้สึกที่ได้มาร่วมงานกับ
ค่ะ
เอสนิดนึงครับ
รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ S-Play ค่ะ ก็อ๋อก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ <laughs> แล้วก็หวังว่าทุกคนจะลอง S-Play กันแล้วก็ลอง S-Play Jelly Shake ด้วยเพราะว่าอร่อยมากๆจริงๆค่ะ
อืมนอกจากผลิตภัณฑ์แล้วมีกิจกรรมให้ร่วมเล่นมากมาย
ใช่ค่ะก็มีเอ่อ S-Play Yelisa Challenge ค่ะเป็น Challenge เต้นก็อยากจะให้ทุกคนไปลองเต้นดูค่ะ
อืม อืม เราเราเต้นยังคะแอลลี่ได้
อืม
หนูหนูได้ลองเต้นแล้วค่ะท่าง่ายมากๆค่ะก็แล้วก็น่าจะมีรางวัลด้วยค่ะเผื่อทุกคน
ลองเต้นยัง อ่า อ่า
interested in รางวัลค่ะ
เออ
อืมอืมคนที่ชนะจะได้มาเต้นกับเราไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะอาจ <laughs> อาจจะแบบเต้นในฝันหรือเปล่าได้ค่ะ
อ่า
พอพอได้ลองรสชาติเราเป็นยังไงบ้างชอบ
เอ่ม
อันอันไหนเป็นพิเศษ
มันจะมีรสเอ่อสองรสค่ะ จะมี grape berry กับ salty ลิ้นจี่หนูชอบทั้งคู่แต่ว่าอันที่หนูชอบน่าจะเป็นเอ่อ salty ลิ้นจี่ค่ะ เพราะว่ามันมีความแบบ มีความ salty นิดๆมาปนกับความซ่าๆแล้วก็หวานๆมันเลยตัดกันแล้วทำให้แบบดื่มได้เยอะค่ะ
อือหือ
อืม
มันชุ่มคอไหมพอได้
ชุ่มคอค่ะ
อ๋อ
<laughs> ใช่อ่ะมันใช่ค่ะมันสดชื่นเพราะว่ามันมีความซ่าค่ะแล้ว
สดชื่นยังไงบ้างคะ
อืม
พอซ่าเนี่ยมันจะทำให้เราแบบ energetic ขึ้นค่ะ
อื
อ่าอยากให้ฝากกิจกรรมนิดนึงครับว่ามีอะไร
ม
ชวนแฟนๆเล่นเล่นกิจกรรม
เล่นเกม
มาเต้นกัน
ได้ค่ะก็ทุกคนถ้าเกิดว่าดูอยู่นะคะก็มาร่วมกิจกรรม Yelisa Shake Challenge ได้นะคะมาเต้นกับแอลลี่ดูค่ะ
อืม
โอเค
อ่ะถามถึงเพลงใหม่เลยค่ะที่เพิ่งปล่อยไปเป็นยังไงบ้าง
อ๋อค่ะ เออใช่ค่ะก็เป็นเพลงดาวค่ะในโปรเจกต์ Ally in the nineties ก็ในโปรเจกต์นี้จะมีสองเพลงมีเพลงผ้าเช็ดหน้ากับเพลงดาวค่ะซึ่งเหมือนเอ่อทำขึ้นมาแบบในเวอร์ชันของ Ally ค่ะแล้วก็เอาเพลงของพี่คริสตินแล้วก็ของพี่
คือได้
Triumph Kingdom มาร้องใหม่ค่ะ
อ่า
กระแสเป็นไงบ้างคะปล่อยมาสองอาทิตย์
เอ่อทั้งสองเป็นเพลงที่แบบเหมือนเป็นสไตล์เพลงที่หนูยังไม่เคยลองค่ะแล้วพอได้ลองก็ ตื่นเต้นแล้วตอนแรกแบบเครียดมากๆว่าเราจะทำได้ดีไหม especially เพลงดาวค่ะเพราะว่าเสียงสูงมาก <laughs> แล้วก็ช้าด้วยค่ะก็เลยต้องแบบเน้นเรื่องเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยเยอะนิดนึงค่ะ
อ่า จินเคยฟังมาก่อนไหมคะเพราะเป็นเป็นเพลงที่ดังมากเลย
คือ
ใช่ค่ะหนูชอบเพลงดาวกับเพลงภาชนะอยู่แล้วค่ะเหมือนไปไหนก็จะได้ยินแล้วป้าป่ากับแม่ก็จะเปิดให้ฟังอยู่ด้วยค่ะ
ยุคเก้าสูบ อืม อืม เออ เออ
ก็คือเราเลือกเพลงนี้มาร้องเองด้วย
ใช่ค่ะ